สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องรอบตัวที่เรานำข้อมูลมาสำรวจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกฎหมายที่อยู่เบื้องหลังทางด่วนมอเตอร์เวย์สายต่างๆ ที่เราอาจจะเคยใช้กันนะคะ ซึ่งเป็นทางหลวงที่เอกชนเขาได้รับสัมปทานจากรัฐไปสร้างไปดูแล เราจะมาดูกันในพระราชบัญญัติทางหลวงสัมปทาน พ.ศ. 2542 ค่ะ
ครับผมเราจะใช้ตัวบทพรบฉบับนี้เป็นหลักเลยนะครับวันนี้ เพื่อทำความเข้าใจว่า กรอบกติกาในการให้เอกชนเข้ามาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ อย่างทางหลวงพิเศษเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วกลไกกำกับดูแลล่ะ มีแบบไหนบ้าง แล้วความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ยกฎหมายเขากำหนดไว้ยังไง แล้วก็ ทำไมต้องมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาแทนฉบับเก่าที่มีตั้งแต่ปี 2473 นู่นเลยครับ
โห ปี 2473 เก่ามากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันก็คงไม่ทันสมัยแล้วนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะจริง ๆ เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเลยนะคะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยคำว่าทางหลวงสัมปทานเนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วมันหมายถึงแค่ตัวถนนอย่างเดียว หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้นครับ คุณผู้หญิง คือตัวกฎหมายในมาตรา 4 เนี่ย เขาให้นิยามไว้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ถนนที่เราเห็นวิ่งวิ่งกันบนดิน แต่ยังรวมไปถึงทางที่อยู่ใต้ดินอย่างพวกอุโมงค์ หรือทางยกระดับเหนือพื้นดิน สะพาน หรือแม้กระทั่งบริการอย่างเรือข้ามฟาก ท่าเรือ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับทางสายนั้นๆ หัวใจสำคัญเลยก็คือ เป็นทางที่รัฐอนุญาตให้เอกชนสร้าง หรือเข้ามาดูแลบำรุงรักษา แล้วก็มีการเก็บค่าผ่านทางจากผู้ใช้ทางครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือมันครอบคลุมกว่าที่คิดนะคะ รวมโครงสร้างอื่น ๆ บริการที่เกี่ยวเนื่องกันไปด้วย แล้วเวลาพูดถึงการสร้างกับบำรุงรักษาทางหลวงพวกนี้ค่ะ กฎหมายเขามองต่างกันไหมคะ
มีความต่างในรายละเอียดนิดหน่อยครับ คำว่าสร้างในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงการลงมือก่อสร้างขึ้นมาใหม่เลย หรืออาจจะขยายเส้นทางเดิมให้มันใหญ่ขึ้น หรือการบูรณะ อันนี้คือการซ่อมใหญ่ไปเลย ส่วนคำว่าบำรุงรักษาเนี่ยจะเป็นการดูแลตามปกติมากกว่าครับ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมความมั่นคงแข็งแรง หรืออาจจะติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ใช้งานได้ดี สะดวกปลอดภัยอยู่เสมอ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นการบูรณะใหญ่นะครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพวกด่านเก็บเงิน อาคารสำนักงาน ระบบสื่อสาร กล้องวงจรปิด อะไรต่างๆ ที่เราเห็นตามทางด่วนล่ะคะ พวกนั้นเรียกว่าอะไรในทางกฎหมาย
อ๋อ สิ่งเหล่านี้เขาจัดเป็นอุปกรณ์ทางหลวงสัมปทานครับ ตามนิยามในมาตรา 4 เหมือนกัน ก็คือทุกอย่างที่มันจำเป็นต่อการดูแลรักษา แล้วก็ประกอบกิจการทางหลวงนั่นแหละครับ ตั้งแต่อาคาร ระบบเก็บเงิน ระบบสื่อสาร ระบบควบคุมจราจร ไฟฟ้า ป้ายต่างๆ เรียกว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ทางหลวงนั้นๆ มันดำเนินการได้นะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ พอเห็นภาพรวมคำศัพท์สำคัญแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงกระบวนการสำคัญเลย คือ รัฐจะเลือกเอกชนเข้ามารับสัมปทานโครงการใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ยังไงคะ มีขั้นตอนยังไงบ้าง
ครับ หลักการพื้นฐานเลยนะครับ ตามมาตรา 7 เนี่ยคือต้องโปร่งใส เมื่อรัฐตัดสินใจว่าจะให้มีทางหลวงสัมปทานสายไหนเนี่ยอธิบดีกรมทางหลวง ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็จะต้องประกาศเชิญชวนให้เอกชนทั่วไปที่สนใจ แล้วก็มีคุณสมบัติเนี่ยเข้ามาเสนอตัวแข่งขันกัน โดยในประกาศก็จะกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ไว้นะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการเปิดประมูลทั่วไปเพื่อให้มันโปร่งใส แต่ว่ามีข้อยกเว้นไหมคะ ที่แบบอาจจะไม่ต้องประกาศเชิญชวนแบบนี้
มีครับ กฎหมายในมาตรา 7 เขาก็เปิดช่องไว้อยู่เหมือนกันสำหรับโครงการที่อาจจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก หรืออาจจะเป็นการต่อขยายจากโครงการเดิมที่เอกชนรายเดิมเขาทำอยู่แล้ว รัฐก็อาจจะพิจารณาให้สัมปทานโดยไม่ต้องผ่านการประกาศเชิญชวนก็ได้ครับ แต่รายละเอียดว่าเล็กแค่ไหนต่อเติมแบบไหน อันนี้ก็ต้องไปดูกฎกระทรวงที่ออกมาประกอบอีกที
หลังจากได้ผู้เสนอตัวเข้ามาแล้ว ใครเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายคะ ว่าจะให้สัมปทานกับใคร
กระบวนการอนุมัติตามมาตรา 8 เนี่ยจะเป็น 2 ชั้นนะครับ คือขั้นแรก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จะเป็นคนพิจารณาข้อเสนอต่างๆ ก่อน แล้วก็เสนอความเห็นไปว่ารายไหนเหมาะสมที่สุด จากนั้นก็จะส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรี หรือครม.เป็นผู้อนุมัติในขั้นตอนสุดท้ายครับ ถือเป็นการตัดสินใจในระดับนโยบายสูงสุดเลย
แล้วถ้าเอกชนได้สัมปทานไปแล้ว เกิดอยากจะโอนสิทธิ์ให้บริษัทอื่นทำต่อ แบบนี้ทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะโอนกันง่าย ๆนะครับ มาตรา 9 เนี่ยกำหนดเงื่อนไขไว้ค่อนข้างรัดกุมเลย คือต้องมีเหตุผลอันสมควรจริง ๆ นะครับ ผู้ที่จะมารับช่วงต่อเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนดเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดคือต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีคมนาคมก่อน ซึ่งต้องผ่านความเห็นชอบจากครม.ด้วย พูดง่ายๆก็คือ รัฐต้องอนุมัติการเปลี่ยนตัวผู้รับสัมปทานนั่นแหละครับ แล้วคนที่มารับโอนก็ต้องรับไปทั้งสิทธิ แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบทั้งหมดที่มีอยู่เดิมด้วย
เครื่องเข้มงวดนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้รับสัมปทานมีความสามารถจริง ๆ แล้วถ้าเกิดกรณีไม่คาดฝันล่ะคะ เช่น บริษัทที่รับสัมปทานไปเนี่ย เกิดล้มละลายขึ้นมา สัมปทานนั้นจะเป็นยังไงต่อคะ
กฎหมายเขาก็มองถึงปัญหานี้ไว้เหมือนกันครับ ในมาตรา 10 แล้วก็ 11 ถ้าเป็นบริษัทแล้วสิ้นสภาพไป ก็ให้ผู้ชำระบัญชีเป็นคนจัดการเรื่องโอนสัมปทานตามเงื่อนไขที่ว่าไปเมื่อกี้ แต่ถ้าถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลาย ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับ ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยการโอนก็ต้องทำตามหลักเกณฑ์ที่รัฐกำหนดไว้ เพื่อให้การดำเนินงานทางหลวงมันไม่สะดุด แล้วก็ไม่กระทบประชาชนครับ
พอจะเห็นภาพกระบวนการตั้งแต่เริ่ม จนถึงการบริหารจัดการสัมปทานแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องภาคปฏิบัติที่สำคัญมาก ๆ เลย คือตอนก่อสร้างกับดูแลรักษาทางหลวงสัมปทานเนี่ยค่ะ กฎหมายให้อำนาจหรือกำหนดหน้าที่อะไรกับเอกชนผู้รับสัมปทานบ้างคะ
ครับ หมวด 2 นี่มีรายละเอียดเยอะเลยครับ เริ่มจากประเด็นที่น่าสนใจในมาตรา 13 ก่อน คือการให้สิทธิพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือแม้แต่พนักงานของผู้รับสัมปทานเองนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่อธิบดีกรมทางหลวงเห็นชอบนะ สามารถเข้าไปในที่ดินของคนอื่นเป็นการชั่วคราวได้
เข้าไปทำอะไรได้บ้างคะ แล้วต้องขออนุญาตเจ้าของที่ก่อนไหมคะ
หลักๆก็คือเข้าไปเพื่อสำรวจพื้นที่ที่จะใช้ก่อสร้าง หรือเข้าไปเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับตัวทางหลวง เช่นอาจจะต้องเข้าไปตัดกิ่งไม้ที่เสี่ยงจะหักโค่นลงมาอะไรแบบนี้นะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะ แล้วก็ต้องทำเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ต้องแจ้งให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองที่ดินทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 15 วัน ถ้าหาตัวไม่เจอจริง ๆ ก็ต้องติดประกาศแจ้งไว้ 30 วัน ที่สำคัญคือ ถ้าการเข้าไปนั้นทำให้เกิดความเสียหาย ผู้รับสัมปทานต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าทดแทนให้ด้วยครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็อาจจะต้องไปใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการตัดสินกันไป
พอสมควรแต่ก็มีกลไกคุ้มครองเจ้าของที่ดินอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าในระหว่างก่อสร้าง ผู้รับสัมปทานพบว่า เอ๊ะแบบที่ตกลงไว้เดิม อาจจะต้องปรับเปลี่ยนทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ มาตรา 14 เขาเปิดช่องไว้ ถ้าการแก้ไขแบบหรือรายละเอียดทางเทคนิคเนี่ย มันยังอยู่ในขอบเขตงานเดิม ไม่ได้ทำให้ค่าผ่านทางต้องเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็น หรือไม่ทำให้รัฐเสียประโยชน์ หรืออาจจะเป็นการแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับประโยชน์ของทางราชการเอง ผู้รับสัมปทานก็สามารถยื่นขอแก้ไขแบบต่ออธิบดีกรมทางหลวงได้ครับ ถ้าอธิบดีเห็นชอบก็ดำเนินการได้เลย
แล้วถ้าเจออุปสรรคที่อยู่ในแนวการก่อสร้างล่ะคะ เช่น มีท่อประปา เสาไฟฟ้า หรือสิ่งปลูกสร้างอื่น ๆ ขวางอยู่ เอกชนจัดการเองได้เลยไหมคะ
มาตรา 15 ให้อำนาจผู้รับสัมปทานจัดการได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายแนวท่อน้ำ ท่อระบายน้ำ ย้ายสายไฟฟ้า สายโทรศัพท์ หรือแม้แต่รื้อถอนสิ่งกีดขวางนั้นออกไป แต่ก็มีเงื่อนไขอีกเหมือนกัน คือต้องแจ้งเจ้าของหรือผู้ครอบครองให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 15 วัน ต้องพยายามทำให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินของหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจ การดำเนินการก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานนั้นๆครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะการสร้างทางหลวงยาวๆ เนี่ย มันมักจะผ่านพื้นที่ที่มีสาธารณูปโภคเดิมอยู่แล้ว แล้วถ้าต้องสร้างตัดผ่านทางเดิมล่ะคะ เช่น ทางรถไฟ ทางหลวงสายอื่น หรือแม้แต่ทางน้ำต้องทำยังไง
ครับ มาตรา 16 กำหนดความรับผิดชอบไว้ชัดเจนเลยครับ คือระหว่างที่กำลังก่อสร้างส่วนที่ตัดผ่านนั้น ผู้รับสัมปทานต้องจัดทำทางสัญจรชั่วคราวให้ประชาชน หรือยานพาหนะใช้ได้ โดยต้องไม่ด้อยกว่าสภาพเดิม ถ้าทำให้ทางเดิมเสียหายก็ต้องชดใช้ให้เขา แล้วเมื่อสร้างเสร็จแล้ว ก็ต้องซ่อมแซมทางเดิมให้กลับสู่สภาพดี หรือถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนแนวทางเดิมไปเลย ก็ต้องสร้างทางใหม่ทดแทนให้มีมาตรฐานไม่ด้อยไปกว่าเดิมครับ
ถ้าไม่ทำตามนี้ล่ะคะ มีผลยังไง
ก็ถือว่าผิดสัญญานะครับ แล้วถ้ามีเหตุอันควร เช่น ผู้รับสัมปทานละเลย ไม่ยอมทำ อธิบดีกรมทางหลวงอาจจะสั่งให้หน่วยงานรัฐเข้าไปจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เรียกเก็บค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น พร้อมกับเงินเพิ่มอีก20%จากผู้รับสัมปทานได้เลยครับ ถือเป็นมาตรการที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
โห เข้มงวดทีเดียวนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าการสัญจรของประชาชนไม่ได้รับผลกระทบ แล้วเรื่องการเชื่อมต่อกับทางหลวงสัมปทานล่ะคะ สมมุติว่ามีคนอยากจะทำถนนส่วนบุคคล หรือทางเข้าหมู่บ้านมาเชื่อมกับทางด่วนเลยทำได้ไหม
โดยหลักแล้วห้ามครับ มาตรา 17 บอกไว้เลยว่า ห้ามสร้างทาง หรือทำอะไรก็ตามเพื่อเชื่อมต่อหรือผ่านเขตทางหลวงสัมปทาน เว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมทางหลวงก่อน ซึ่งก่อนจะอนุญาตเนี่ย อธิบดีก็ต้องรับฟังความเห็นของผู้รับสัมปทานด้วย แล้วก็ต้องพิจารณาแล้วว่าการเชื่อมต่อนั้น ไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือปัญหาด้านการจราจร อาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขประกอบการอนุญาตด้วยเช่น ต้องทำช่องทางเร่ง ช่องทางลดความเร็ว หรือมีมาตรการความปลอดภัยอื่นๆ แล้วถ้าผู้ได้รับอนุญาตทำผิดเงื่อนไข หรือมีเหตุจำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ อธิบดีก็สามารถเพิกถอนการอนุญาตนั้นได้ครับ
แล้วถ้ามีคนแอบทำทางเชื่อมโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือทำผิดเงื่อนไขที่กำหนดล่ะคะ
มาตรา 18 ให้อำนาจอธิบดีสั่งให้รื้อถอนได้เลยค่ะ ถ้าเจ้าของไม่ยอมรื้อ อธิบดีก็มีอำนาจสั่งให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปรื้อถอนหรือทำลายสิ่งปลูกสร้างนั้นได้เลย โดยผู้กระทำผิดต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมาเรียกร้องค่าเสียหายอะไรไม่ได้ด้วย
พอสร้างทางหลวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดให้รถวิ่งได้เลยหรือเปล่าคะ
ยังครับ ต้องได้รับไฟเขียวก่อน ตามมาตรา 20 ผู้รับสัมปทานจะต้องยื่นคำขอต่อรัฐมนตรีคมนาคม เพื่อขอเปิดการจราจร ไม่ว่าจะเปิดตลอดทั้งสาย หรือจะทยอยเปิดทีละส่วนก็ตามแต่ รัฐมนตรีก็จะพิจารณาความพร้อม ความปลอดภัย แล้วก็จะแจ้งผลการอนุญาตภายใน 30 วันครับ
มีคำถามสำคัญอีกข้อค่ะ ตัวถนน อาคารอุปกรณ์ต่างๆ ที่สร้างขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ตกลงแล้วเป็นทรัพย์สินของใครคะ เอกชนหรือรัฐ
อ๋อ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปดูในสัญญาเป็นหลักเลยครับ มาตรา 21 ของกฎหมายนี้บอกว่า กรรมสิทธิ์ในทางหลวงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย จะตกเป็นของรัฐเมื่อไหร่ ให้เป็นไปตามข้อตกลงที่ระบุไว้ในสัญญาสัมปทานแต่ละฉบับครับ ซึ่งอาจจะกำหนดแตกต่างกันไปในแต่ละโครงการ
มีความเป็นไปได้ไหมคะ ที่รัฐจะเข้ามายึดทางหลวงสัมปทานคืนก่อนที่สัญญาจะหมดอายุ
มีครับ กฎหมายก็เปิดช่องไว้ในมาตรา 22 ถ้ามีเหตุจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อประโยชน์สาธารณะ รัฐมีอำนาจที่จะเข้ายึดถือ ครอบพร้อมทางหลวงสัมปทานและอุปกรณ์ทั้งหมดได้ก่อนสัญญาจะสิ้นสุด แต่ว่าต้องได้รับอนุมัติจากครม.ก่อนนะครับ แล้วมาตรา 23 ก็ระบุตามมาว่าในกรณีแบบนั้น รัฐต้องจ่ายค่าทดแทนให้แก่ผู้รับสัมปทานด้วย ซึ่งจำนวนค่าทดแทนก็ควรจะเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา หรือถ้าไม่ได้กำหนดไว้ ก็ให้จ่ายตามราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสมครับ
โอเคค่ะ พอเปิดใช้งานไปสักพักก็ต้องมีการซ่อมบำรุงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นการซ่อมใหญ่ ๆ นี่ต้องขออนุญาตรัฐก่อนไหมคะ
ต้องขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมทางหลวงก่อนครับ ตามมาตรา 24 ถ้าเป็นการซ่อมแซมใหญ่ แต่ไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้กระทบประโยชน์ของรัฐหรือประชาชน ผู้รับสัมปทานต้องเสนอแผนงาน แบบแปลน แล้วก็ประมาณการค่าใช้จ่าย ให้อธิบดีพิจารณาเห็นชอบก่อนลงมือทำครับ ซึ่งอธิบดีก็อาจจะมีเงื่อนไขหรือข้อแนะนำเพิ่มเติมได้ครับ
ดูเหมือนว่าขั้นตอนการก่อสร้างและบำรุงรักษานี่ มีรายละเอียดแล้วก็การควบคุมจากภาครัฐเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการกำกับตรวจตราและควบคุมโดยตรงกันบ้าง บทบาทของอธิบดีกรมทางหลวงในฐานะผู้กำกับดูแลหลักเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อะไรอีกบ้างคะ
ครับ มาตรา 25 นี่ให้อำนาจหน้าที่อธิบดี หรือคนที่อธิบดีมอบหมายเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมเลยครับ ตั้งแต่การเข้าไปตรวจตราการก่อสร้าง การดำเนินกิจการของผู้รับสัมปทาน ถ้าพบว่าทำอะไรผิดกฎหมายหรือผิดสัญญา ก็มีอำนาจสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องได้ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าที่เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเมื่อสร้างเสร็จพร้อมเปิดใช้ สืบสวนหาสาเหตุผู้รับผิดชอบเมื่อเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง สั่งให้ซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดบกพร่องเพื่อความปลอดภัย แล้วก็มีอำนาจสั่งการอื่น ๆ ที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางด้วยครับ
นอกจากการควบคุมตัวผู้รับสัมปทานโดยตรงแล้ว รัฐมีอำนาจควบคุมพื้นที่รอบๆข้างทางหลวงสัมปทานด้วยไหมคะ
มีครับเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดกับตัวทางหลวงนั่นเอง มาตรา 26 ให้อำนาจอธิบดีสามารถออกประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดเขตห้ามไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินริมเขตทางหลวงได้ เช่น ห้ามขุดดิน ถมดิน หรือทำบ่อน้ำในระยะที่กำหนด เพราะอาจจะกระทบต่อโครงสร้างทางหลวงได้ครับ เว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีก่อน ซึ่งการอนุญาตก็อาจจะมีเงื่อนไขแนบท้ายมาด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานล่ะคะ มีอำนาจอะไรบ้างในการเข้าไปตรวจสอบ
ตามมาตรา 27 นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับแต่งตั้งเนี่ยมีอำนาจเข้าไปในเขตทางหลวงสัมปทาน และอาคารที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจตราได้ มีอำนาจเรียกดูเอกสารหลักฐาน หรือข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดำเนินงาน เรียกผู้รับสัมปทานหรือตัวแทนมาให้ข้อมูล หรือสอบถามข้อเท็จจริงได้ แล้วก็รวบรวมข้อมูลรายงานต่ออธิบดี หากพบการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมาย หรือสัญญาครับ
ถ้าผู้รับสัมปทานเพิกเฉย ไม่ทำตามคำสั่งของอธิบดีล่ะคะ เช่น สั่งให้ซ่อมแล้วไม่ยอมซ่อม จะเกิดอะไรขึ้น
มาตรา 28 ก็กำหนดกลไกไว้ คล้ายๆ กับกรณีไม่ยอมสร้างทางทดแทนนะครับ คือถ้าผู้รับสัมปทานไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายของอธิบดี อธิบดีก็มีอำนาจให้หน่วยงานรัฐอื่นเข้าไปดำเนินการแก้ไขตามคำสั่งนั้นแทนได้ โดยผู้รับสัมปทานต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด แถมต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก20%ด้วยครับ ถือเป็นการลงโทษทางปกครองที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
บทลงโทษดูจะเน้นไปที่การให้รัฐเข้าไปจัดการแทน แล้วก็คิดค่าใช้จ่ายบวกค่าปรับไปเลยนะคะ มีกรณีที่รุนแรงถึงขั้นยกเลิกสัมปทานเลยไหมคะ
มีครับ ถือเป็นมาตรการขั้นสุดท้ายเลย ตามมาตรา 29 ถ้าผู้รับสัมปทานกระทำผิดอย่างร้ายแรง เช่น ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือข้อกำหนดในสัญญาซ้ำๆ หรือว่าละเลยการบำรุงรักษาจนน่าจะเกิดอันตรายต่อสาธารณะ หรือการดำเนินการส่งผลกระทบต่อความมั่นคง หรือความสงบเรียบร้อยของประเทศ ขั้นแรกเนี่ย อธิบดีจะต้องมีหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการไปก่อน ให้โอกาสแก้ไขภายในเวลาที่กำหนด
แล้วถ้าเตือนแล้วยังเมินเฉยหรือแก้ไขไม่ได้ล่ะคะ
ถ้ายังคงฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามคำเตือนนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีอำนาจที่จะสั่งเพิกถอนสัญญาสัมปทานนั้นได้เลยครับ และผลที่ตามมาก็คือ บรรดาอุปกรณ์ทางหลวงสัมปทานทั้งหมดจะตกเป็นของรัฐทันที โดยไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทนอะไรเลย ถือเป็นยาแรงที่สุดที่รัฐมีไว้ควบคุมผู้รับสัมปทานครับ
โหแรงจริง ๆ ค่ะ เหมือนเป็นดาบสุดท้ายเลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องที่ดินล่ะคะ การสร้างทางหลวงนี่ต้องใช้ที่ดินเยอะมาก ถ้าเอกชนหาซื้อหรือเจรจาเองไม่ได้ รัฐจะช่วยยังไงคะ
ครับ หมวด 4 มาตรา 30 พูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ คือถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ที่ดินแปลงไหนเพื่อสร้างทางหลวงตามสัญญา แต่ผู้รับสัมปทานไม่สามารถจัดหามาด้วยวิธีปกติได้ กฎหมายกำหนดให้กรมทางหลวง เป็นผู้ดำเนินการเวนคืนที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ให้ครับ โดยหลักการแล้ว ผู้รับสัมปทานจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการเวนคืน และก็ค่าทดแทนทั้งหมดเอง เว้นแต่ในสัญญาจะตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ
เอกชน ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายคือบทลงโทษทางอาญา มีความผิดอะไรบ้างโทษเป็นอย่างไรคะ
มีกำหนดโทษไว้หลายกรณีครับ อย่างในมาตรา 31 เนี่ย ถ้าใครฝ่าฝืนไปสร้างทางเชื่อมกับทางหลวงสัมปทาน โดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 17 ที่เราคุยกันไป หรือไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามมาตรา 27 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
แล้วการฝ่าฝืนประกาศห้ามเปลี่ยนแปลงที่ดินริมเขตทางล่ะคะ ที่อาจจะกระทบความมั่นคงของทางหลวง
อันนั้นโทษหนักขึ้นมาอีกระดับครับ ตามมาตรา 32 ถ้าฝ่าฝืนประกาศของอธิบดี ตามมาตรา 26 ที่ห้ามขุด ห้ามถม หรือทำอะไรที่อาจเสียหายต่อทางหลวง มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องการหลีกเลี่ยงไม่จ่ายค่าผ่านทาง หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวกันบ่อยๆ เรื่องเบี้ยวค่าทางด่วน กฎหมายนี้จัดการยังไงคะ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
แนวคิดที่ปรับปรุงใหม่ตามพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัยปี 2565 นะครับทำให้ความผิดฐานหลีกเลี่ยงค่าผ่านทางนี้ ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นความผิดทางพินัยแทนครับ
ความผิดทางพินัยนี่มันต่างจากโทษปรับทางอาญาแบบเดิมยังไงอะคะทำไมถึงต้องเปลี่ยน
แนวคิดหลักๆ เลยนะครับ คือการกระทำผิดบางอย่าง ที่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย หรือได้ไม่มีเจตนาร้ายแรงมาก อย่างการไม่จ่ายค่าผ่านทาง หรือความผิดจราจรเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย ไม่ควรจะถูกตีตราว่าเป็นอาชญากร หรือต้องมีประวัติอาชญากรรมติดตัวไป การเปลี่ยนเป็นค่าปรับเป็นพินัย จึงเป็นการลดทอนความเป็นอาญาลง โทษที่กำหนดก็คือ ต้องชำระค่าปรับเป็นเงินไม่เกิน 10 เท่าของค่าผ่านทางที่หลีกเลี่ยงไป แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันช่วยลดความเหลื่อมล้ำด้วยครับ เพราะถ้าเป็นโทษปรับอาญาเดิม หากไม่มีเงินจ่ายก็อาจต้องถูกกักขังแทนค่าปรับ แต่ค่าปรับเป็นพินัยนี้ กฎหมายเขาเปิดช่องให้สามารถทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์อื่น ๆ แทนการจ่ายเงินได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจเจตนารมณ์เลยค่ะ คือปรับให้โทษมันสมเหตุสมผลกับความผิดมากขึ้น ไม่สร้างภาระหรือประวัติเสียเกินจำเป็นให้กับประชาชนในเรื่องที่ไม่ร้ายแรงนะคะ แล้วมีบทเฉพาะกาลอะไรที่ควรทราบไหมคะสำหรับสัมปทานเก่าๆที่มีอยู่ก่อนกฎหมายปี 42 นี้
มีประเด็นสำคัญในมาตรา 34 ครับ คือกฎหมายฉบับนี้ได้มีผลย้อนหลังไปยกเลิกสัมปทานเก่าๆ ที่เคยให้ไป ตามกฎหมายฉบับเดิมปี 2473 นะครับ สัมปทานเหล่านั้นก็ยังคงมีผลสมบูรณ์ แล้วก็บังคับใช้ต่อไป ตามเงื่อนไขเดิม จนกว่าจะครบกำหนดอายุสัญญาครับ
โอเคค่ะ ถือว่าเราได้เจาะลึกโครงสร้างแล้วก็เนื้อหาสำคัญของพรบทางหลวงสัมปทาน พศ 2542 กันอย่างรอบด้านพอสมควรเลยนะคะ สรุปภาพรวมแล้ว กฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่วางกลไกให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุน บริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อย่างทางหลวง โดยมีภาครัฐทำหน้าที่กำกับดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการพยายามสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างการดึงดูดการลงทุนจากภาคเอกชน ซึ่งเขาอาจจะมีความคล่องตัวกว่า มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า กับการรักษาผลประโยชน์สาธารณะทำให้มั่นใจว่าทางหลวงที่สร้างขึ้น มีมาตรฐานความปลอดภัย ประชาชนเข้าถึงได้ แล้วรัฐก็ยังคงมีอำนาจในการควบคุมดูแล ทั้งเรื่องมาตรฐานการก่อสร้าง การบำรุงรักษา การจัดการผลกระทบต่างๆ ไปจนถึงมาตรการลงโทษหากเอกชนไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงครับ
ฟังดูเป็นระบบที่มีเหตุมีผลดีนะคะ แต่ในโลกเป็นความจริง การบังคับใช้กฎหมายแบบนี้คงมีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
แน่นอนครับ ตัวบทกฎหมายเป็นเพียงกรอบ แต่การนำไปปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยคำถามที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องถกเถียงกันต่อไปก็คือ ไอ้กลไกการกำกับดูแลที่มีอยู่เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่า มาตรฐานการบำรุงรักษาจะคงที่ตลอดอายุสัมปทานที่มันยาวนานหลายสิบปี หรือประเด็นอ่อนไหวอย่างการปรับขึ้นค่าผ่านทาง แม้จะไม่ได้ระบุรายละเอียดในพรบนี้โดยตรง แต่จะทำยังไงให้เกิดความสมดุลระหว่างผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลของเอกชน กับภาระที่ประชาชนต้องแบกรับ
นั่นสิคะ น่าคิดมากเลย รวมถึงกลไกในการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนด้วย หากเกิดความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องต่างๆ ขึ้นมา จะมีแนวทางที่มันยุติธรรม แล้วก็ไม่ทำให้โครงการหยุดชะงักได้ยังไง
ใช่ครับ เหล่านี้เป็นประเด็นที่ต้องอาศัยการตีความ การเจรจา แล้วก็การพัฒนากลไกเพิ่มเติมในทางปฏิบัติ เพื่อให้การบริหารจัดการทางหลวงสัมปทานมันเป็นไปอย่างราบรื่น โปร่งใส แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกฝ่ายจริง ๆ ครับ ทั้งรัฐ เอกชน แล้วก็ประชาชนผู้ใช้ทาง
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการวิเคราะห์ที่เจาะลึก แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมของกฎหมายสำคัญฉบับนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยให้เข้าใจที่มาที่ไป แล้วก็กติกาของทางหลวงสัมปทานในบ้านเราได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็บางทีอาจจะทำให้เรามองถนนที่ขับผ่านเปลี่ยนไปนิดหน่อยว่า มันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลังบ้างนะคะ